ฮัลโหล วันนี้เรามาขุดไส้เดือน ไปใส่เบ็ด เบ็ด เบ็ด ไส้เดือน ไส้เดือน เราจะทำใส่การใส่เบ็ดตอนกลางวันนะครับ ยาโล เมื่อเราได้เหยื่อมาแล้วนะครับ นี่คือเหยื่อ นี่คือเบ็ด ขั้นตอนต่อไปเราจะไปใส่เบ็ดกัน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ขั้นตอนการใส่อาจจะไม่ได้ดูนะครับ เพราะมือกล้องผมไม่มี เราได้เหยื่อมาเป็นไส้เดือนนะครับ ถึงเวลากู้เบ็ดแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไหม ถ้าเป็นตอนกลางคืน อย่างน้อยๆ น่าจะได้สักตัวสองตัว ถ้าเป็นตอนกลางวัน เราไปดูดีว่ามันจะได้อะไรไหม ครั้งแรกผ่านไป โอ้โห เงียบกริบ เงียบมาก เงียบเกิน เงียบเกินเลย ไอ้นี่ นี่มีรุ้นครับทุกคน นี่มีรุ้น เอ้ย นี่โดน นี่โดน โดน นี่โดน โดนหนึ่งตัว เออ หนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่ แต่ได้ ปลาช่อน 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 ปลาช่อน